สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องของเศรษฐกิจการเงินของสหรัฐนะครับ แล้วก็จะส่งผลกระทบไปทั่วโลกนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับประมาณสัก สองสาม เดือนที่แล้วนะผมพูดบ่อยถึงเรื่องของ inverted yield curve นะครับหรือผลตอบแทนพันธบัตรของรัฐบาลสหรัฐเนี่ยมันเริ่มส่งสัญญาณกลับหัวหางนะซึ่งธรรมดานะครับ ยิวผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยระยะสั้นให้ผลตอบแทนต่ำกว่าระยะกลาง ระยะกลางให้ผลตอบแทนต่ำกว่าระยะยาว คือรูปข้างบนนะครับคือลักษณะของ normal yield curve หรือว่ารูปกราฟผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยมันจะเป็นเป็นตามรูปข้างบนในสภาวะปกติ แต่ถ้ามันส่งสัญญาณบางอย่างผิดปกติเนี่ยมันจะเริ่มเป็นรูปกลาง เขาเรียกว่า flattening yield curve คือยิวของผลตอบแทนในระยะสั้นนะครับ เริ่มขยับสูงขึ้นนะพอๆกับผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐในระยะยาว อันนี้คือสัญญาณที่ไม่ค่อยปกติเขาเรียกว่า flattening yield curve ก็เริ่มเป็นสัญญาณเตือน เรียกว่าไฟกระพริบสีส้มก็ได้นะครับ ถ้ามันเริ่มส่งสัญญาณแดง มันจะเป็นรูปข้างล่างนะครับ เขาเรียกว่า inverted yield curve นะผมเรียกย่อๆว่า IYC เนี่ยแหละครับ inverted yield curve คือผลตอบแทนพันธบัตรนะของรัฐบาลสหรัฐเนี่ยมันเริ่มผิดปกติ นั่นคือผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐระยะสั้น มันเริ่มสูงกว่าในระยะยาวนะครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ปกติเพราะว่านักลงทุนธรรมดาเนี่ยนะถ้าไปซื้อพันธบัตรเนี่ยนะก็ต้องให้ทางรัฐบาลยืมเงินถูกไหมฮะเช่นถ้ายืมเงินระยะยาวต้องได้ดอกเบี้ยสูง ยืมเงินระยะสั้นก็ได้ดอกเบี้ยต่ำมันเป็นธรรมดานะครับ แต่สัญญาณเนี่ยมันเริ่มปรากฏนะเมื่อประมาณสักสามสี่ห้าเดือนที่แล้วนะเราจะสังเกตนะครับว่าเส้นสีส้มนะครับนะเนี่ยคือลักษณะของสิ่งที่เรียกว่ามันส่งสัญญาณ flattening yield curve นะก็คือ yield ผลตอบแทนระยะสั้นของเส้นสีส้มนะครับ มาเริ่มขยับนะมาพอๆกับระยะกลางระยะยาว ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าเกิด flattening yield curve นะครับแล้วก็มันเกิดลักษณะ inverted yield curve มากขึ้นเรื่อยๆ ในช่วง สองสาม เดือน หนึ่ง เดือนที่ผ่านมา อันนี้คือข้อมูลล่าสุดนะครับ วันที่ แปด สิงหาคมเนี่ยจะเห็นว่าสัญญาณ inverted yield curve ผลตอบแทนในระยะสั้นเนี่ยเริ่มนะที่จะสูงกว่าในระยะกลางนะครับ แต่ว่าบางส่วนเนี่ยมัน invert บางส่วนมันไม่ทั้งหมดนั่นเองนะครับนะท่านที่ต้องการนะครับรายละเอียดนะครับแบบเจาะลึกนะตรงประเด็นนะครับเนื้อหาแน่นนะกระชับเวลาสัมมนาออนไลน์ ArjarnSek นะครับแนะนำนะครับ อย่างคอร์ส Concise of Money for People นะครับสรุปสาระสำคัญเรื่องเงินสำหรับคนทั่วไป อันนี้เป็นคอร์สสำหรับคนทั่วไปจริงๆ ที่ท่านไม่ทราบว่าเงินสร้างมาได้อย่างไร สัมพันธ์กับทองคำหรือไม่อย่างไร แล้วปัญหาเรื่องของค่าเงินในขณะนี้มันเกิดจากอะไรนะครับและข้อที่สองนะครับเจ็ดทิศทางสำคัญของแนวโน้มโลกในทศวรรษ สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับทิศทางทางด้านเศรษฐกิจ การเงินสังคม การเมือง ภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับภัยพิบัติทางธรรมชาติ แล้วก็เรื่องของศีลธรรมจริยธรรมมนุษย์นะครับ อันนี้ท่านรู้ไว้จะได้รู้ว่าแนวทางเป็นอย่างไร จุดต่ำสุดถึงแล้วหรือยังเมื่อไหร่ ป้องกันตัวเองอย่างไรนะครับ แล้วก็คอร์สใหม่ล่าสุดนะครับ จุดเริ่มจุดเปลี่ยนและจุดจบระเบียบโลกเก่า ปฏิรูประบบโลกใหม่นะครับ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ท่านจะรู้ว่าการทำงานของไซเคิลวงรอบวัฏจักรมันมีแรงขับดันทั้งเหตุปัจจัยพื้นฐาน นะครับ ประวัติศาสตร์เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างไรนะครับ มันมาจากแรงขับเคลื่อนประการใดนะครับ ท่านที่สนใจคอร์สไหนนะครับ เช็คนะตารางวันเวลานะของการประชุมสัมมนาออนไลน์นะครับ ในเดือนสิงหาคมและในกันยายนนะสนใจคอร์สไหนนะครับ ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ผมนะครับ เสกเก้าห้าเก้าเก้า นะครับนะท่านจะเปิดมุมมองเข้าใจได้ลึกมากกว่าเดิมนะแล้วก็เขาเรียกนะครับนะ ตรงประเด็นนั่นเองนะครับมันขณะนี้นะครับถ้าเปรียบเทียบนะระหว่างยิวนะของ พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะช่วงที่หนึ่งกรกฎาคมหกห้ากับแปดสิงหาคมหกห้าผ่านมาเดือนหนึ่งนะเราจะเห็นนะครับว่าทางด้านซ้ายเนี่ยยังออกเป็นลักษณะของ flattening yield curve คือ yield มันค่อนข้างจะราบเรียบ นะก็มีผงกหัวขึ้นมานะจากผลตอบแทนระยะสั้นสูงกว่าระยะยาวนะแค่นิดเดียวแต่พอเข้าสิงหาคมเนี่ยเยอะนะฮะดูทางฝั่งซ้ายมือสุดนะจะเห็นว่ายิวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ นะครับหนึ่งปีนะครับสองปีสามปีห้าปีเจ็ดปีสิบปีเนี่ย นะมัน คือไอ้หนึ่งปีสูงกว่า สองปีสองปีสูงกว่าสามปีนะสามปีสูงกว่าห้าปีห้าปีสูงกว่าเจ็ดปีเจ็ดปีสูงกว่าสิบปี มันเริ่มเกิดมากขึ้นเรื่อยๆแปลว่าสัญญาณนะครับสภาวะ inverted yield curve หรือว่าผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐกลับหัวหางเนี่ยยังคงมีอยู่นะครับแล้วมันเป็นสัญญาณเตือน ว่า นะ การถดถอยก็ยังอยู่ในความสุ่มเสี่ยงนะเพราะว่าบรรดานักลงทุนต่างๆเขาจะมองสัญญาณของ inverted yield curve นะผลตอบแทนพันธบัตรนะรัฐบาลสหรัฐเนี่ยครับที่มันกลับหัวหางมันผิดปกติ นะมันไม่ใช่สภาวะปกติก็แสดงว่ามันยังมีความสุ่มเสี่ยงอยู่ ในภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวและเข้าสู่การถดถอยมันเป็นสัญญาณเตือนล่วงหน้านะครับ อาจจะประมาณสักหกเดือนนะครับหรือไม่เกินปีหนึ่งเนี่ยนะครับ นะครับแต่ว่ายังมีความเสี่ยงหรือไม่ก็บอกมีแล้วดูเหมือนจะมากขึ้นด้วย มากขึ้นจากเดือนกรกฎาคมหกห้านะครับเมื่อข้อมูลในวันที่แปดสิงหาคมหกห้ามันเกิดขึ้นเช่นนี้ นะครับก็ฟังมาจากกูรูนักวิเคราะห์ต่างชาตินะครับซึ่งผมก็ได้อ้างอิงหลายครั้งนะครับนะคุณจิมริคาร์ดนะซึ่งเป็นคนที่เขียนแต่งหนังสือ นะที่ขายดีหลายเล่มนะครับนะอย่าง New Case for Gold นะครับหรือว่า Currency War สงครามค่าเงิน นะครับหรือว่าเรื่องของ aftermath นะครับนะ หลังเกิดวิกฤตต่างๆเนี่ยนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคุณจิมริคาก็ให้มุมมองที่น่าสนใจนะครับแต่ต้องบอกว่าท่านต้องพิจารณาก่อนด้วยตัวนั้นเองก่อนค่อยเชื่อนะเขาบอกว่าเรื่อง inverted yield curve เนี่ยเป็นสัญญาณนะครับที่เขามองว่า จุดหักเหของมันนะที่ผมบอกแล้วนะครับเมื่อเดือน ที่แล้วนะจุดหักเหของมันยังอยู่ที่ประมาณ ปีที่เจ็ดนะคือผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ในปีที่เจ็ดเนี่ยนะครับมันสูงกว่าปีที่สิบอย่างเงี้ยเป็นต้นนะแต่พอเข้ามาสิงหาคมสังเกตไหมครับ ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐระยะสั้นนะเริ่มสูงไล่มาเลย หนึ่งปีสูงกว่าสองปีสูงปีสองปีสูงกว่าห้าปีห้าปีสูงกว่าเจ็ดปีนะมันเริ่มจุดหักเหมันเนี่ยเริ่มขยับใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามาทางปลายสั้นที่ทางเฟดกำลังควบคุมอัตราดอกเบี้ยนโยบายอยู่ในขณะนี้ที่ปรับขึ้นนะครับล่าสุด ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะนี้ระดับอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเฟดอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จุดหักเหเนี่ยครับมันขยับใกล้เข้ามาเรื่อยๆนะซึ่งคุณจิมริคาร์ดเขาบอกว่าตรงจุดเนี้ยเป็นจุดที่เขาจับตาดูและน่าสนใจ เขาบอกว่าถ้าเกิดเมื่อประมาณสัก หกถึงแปด เดือนที่แล้วนะมีคนมาถามเขาเนี่ยนะเรื่องของการถดถอยเขาจะบอกว่าไอ้เส้น inverted yield curve เนี่ยนะครับ นะไอ้ไอ้จุดหักเหเนี่ย คงอีกประมาณสองปี นะมันก็จะเป็นสัญญาณว่าอีกสองปีมันจะเคลื่อนมาทางด้านซ้ายมือเข้ามาที่ ไอ้ตัวผลตอบแทนระยะสั้นแต่ว่าขณะเนี้ยนะเขาดูเขาคาดการณ์นะจากทิศทางที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย เขาบอกว่าไอ้จุดหักเหของมันเนี่ยนะมันจะเลื่อนเข้ามาเนี่ยประมาณ มกราคมปีหน้าเนี่ยนะครับ บ่งบอกว่าอะไรครับบ่งบอกว่าการถดถอยเนี่ยอาจจะเกิดเร็วกว่าที่เขาคาดการณ์นั่นเอง นะสภาวะการถดถอยนะครับซึ่งผมก็ได้พูดถึงสภาวะการถดถอยแล้วว่าอะไรฮะ ว่ามันมีโอกาสนะถ้าเศรษฐกิจถดถอย นะก็จะดึงตลาดทุนตลาดหุ้นให้ให้ร่วงลงมาได้นะครับและรวมถึงจะเปลี่ยนกับทิศทางนะครับจากที่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยอาจจะปรับขึ้นไม่ได้นะครับเปลี่ยนกลับเป็น <laughs> ต้องคงดอกเบี้ยต่ำต่อไป อันนี้คือข้อมูลที่แสดงให้เห็นนะที่คุณจิมริคาร์ดพูดให้ฟังรวมถึงเขาได้พูดถึงเรื่องของตลาดอนุพันธ์ด้วยนะที่เป็นตลาดในการควบคุมอัตราแลกเปลี่ยนของดอลลาร์กับยูโรนะก็มีลักษณะของไอตัว จุดหักเหนะครับของไอตัวอัตราดอกเบี้ย ตัวนี้นะครับนะมันมันเคลื่อนมาทางทางซ้ายมือเนี่ยนะครับเร็วขึ้นนั่นเองนะก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับ ในวันแม่นี้นะครับนะด้วยรักและห่วงใยคุณแม่นะครับให้การดูแลนะสุขภาพคุณแม่นะก็หาอาหารดีๆให้ท่านทานนะครับอาหารออร์แกนิกอินทรีย์นะครับมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะตามรายการนี้นะครับลองดูรายละเอียดนะครับในเทศกาลวันแม่ อันท่านที่ต้องการสุขภาพดีนะครับ มีจิตใจที่แจ่มใสนะ มีพละกำลังในการทำการงานในทุกเพศทุกวัยทุกวันนะครับสำหรับท่านและครอบครัวก็หาอาหารออร์แกนิกนะครับ อินทรีย์ปลอดสารพิษทานกันนะครับ มีอัปเดตทุกสัปดาห์นะ สอบถามได้ที่โทร ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด หก หก นะครับ คุณหนึ่งเพื่อนอาจารย์เสกนะครับ ก็อย่าลืมแฮชแท็กอาจารย์เสกด้วยนะครับ ก็เป็นการสนับสนุนช่องอาจารย์ด้วย แล้วก็สนับสนุนเกษตรกรอินทรีย์ ท่านสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท คิงดอมออร์แกนิกเน็ตเวิร์ก ดอท คอม นะครับ และต้องขอขอบคุณทุกการสนับสนุนจากทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ